สำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่ inflation หรือว่า CPI data กันก่อนละกันนะครับจากทางฝั่งสหรัฐเนาะก็เลยดูว่าอยู่ที่ 4.9% ลดลงมา 0.1% นะครับนะก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์หลายๆคนได้คาดการณ์นะอยู่ที่ 5 เนาะก็ถือว่ายิ้มได้นะครับทำให้หลายๆคนก็ อิ่มเลยในขณะนี้นะครับโดยเฉพาะชาวคริปโตก็ถือว่าพัมขึ้นมาอยู่พอสมควรสำหรับ Bitcoin ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับแต่ละประเทศเนี่ยก็ถือว่ามีแนวโน้มเนาะที่ inflation ร่วงลงมาเรื่อยๆเพื่อนๆถ้าเราดูถือว่า lower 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 หรือว่าเขียวๆกันซึ่งเป็นส่วนใหญ่ในแต่ละประเทศนะถ้าเราดูจีนเนี่ยอยู่ที่ 0.7% นะครับโหดมากเนาะไต้หวัน 2.4% สวิส 2.6% ไทยแลนด์โอ้ไทยแลนด์นี่คือติด top 5 เลยนะของโลกนะครับที่มี inflation ที่แบบไม่ได้สูงอะไรมากมายอยู่ที่ 2.7% ถือว่าไทยแลนด์เรานี่แข็งแกร่งใช้ได้เลยนะครับนะแล้วก็มีซาอุ Japan รัสเซียนะครับก็ถือว่าประเทศไทยในเรื่องของการเงินยังค่อนข้างแข็งแกร่งในณขณะนี้ถือว่ายิ้มได้ ซึ่งถ้าเราดูเนาะในแต่ละครั้งในช่วงที่ผ่านมานะครับ9ใน 10เนี่ยถือว่าส่วนใหญ่เวลาที่ประกาศเงินเฟ้อบิตคอยน์มักที่จะพัมขึ้นมานะส่วนใหญ่ 90% เลยนะถือว่าเยอะใช้ได้นะครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ค่อนข้างยิ้มได้นะครับก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้บิตคอยน์จะกลับมาเป็นขาขึ้นได้หรือไม่เพราะว่ามันลงมาหรือว่ามัน sideway ออกข้างเนี่ยโอ้โหมาเป็นเดือนๆแล้วเพื่อนๆนะถือว่าอึดอัดอยู่พอสมควรติดอยู่ในโซนที่แบบ 25,000 30,000 อะไรประมาณนั้นนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะกลับขึ้นมาทะลุ 30,000 ได้หรือไม่อันนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ทางรายละเอียดกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะสำหรับตัว CPI นะครับก็ถือว่า ทางภาคพลังงานต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นแก๊สนะครับแก๊สโซลีนนะฮะแล้วก็ fuel นะครับก็ถือว่าราคาร่วงลงมาอยู่ใช้ได้เลยนะครับหรือว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ฉุดในเรื่องของตัว inflation หรือว่าตัว CPI เนี่ยให้มัน drop ลงมานั่นแหละนะครับถือว่าโอเคนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆมันค่อนข้างลงมานะครับไม่ว่าจะเป็น medical นะครับหรือว่ายาต่างๆเนี่ยก็ลดลงมาในช่วงนี้เนาะ new car รถมือ1รถมือ2ก็ราคาลงมาในณขณะนี้นะครับแต่ถ้าเราดูตัวที่มันยังไม่ลงเนี่ยก็คือในเรื่องของการเดินทางหรือว่า transportation นะครับรวมถึงในเรื่องของอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัยก็ยังสูงขึ้นอยู่ในตอนนี้นะครับก็ถือว่ายังมีบางกลุ่มแล้วกันที่ยังไม่ลงแต่ก็มีบางกลุ่มโดยเฉพาะในภาคของพลังงานแล้วก็ในเรื่องของรถยนต์เนี่ยโอเคตอนนี้มันเริ่มร่วงลงมาแล้วในณขณะนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า inflation ที่2เนี่ยมันจะเป็นไปได้ยากมากน้อยขนาดแต่ผมคิดว่ามันน่าจะลงเริ่มยากแล้วนะอารมณ์เหมือนแบบเราช่วงแรกอ่ะมันก็ลงง่ายถูกต้องไหมอารมณ์เหมือนเราลดน้ำหนักอ่ะช่วงแรกมันลงง่ายแต่ช่วงหลังๆเนี่ยมันอาจจะลงค่อนข้างยากอาจจะตื้อๆหน่อยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะถึง 2% แบบที่ลุงเจริญหรือว่าลุงเจอโรม พาวเวลเนี่ยที่ต้องการเนี่ยเมื่อไหร่นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆทีนี้จะเราไปดูในด้านของ Bitcoin กันบ้างนะครับที่เอามาช่วยเหลือในเรื่องของ inflation ในบางประเทศและกันเนาะที่มีปัญหาในเรื่องของค่าเงินนะครับเพราะถ้าเราดูในเรื่องของ inflation สำหรับภาคอาหารเนี่ยเลบานอนพุ่งขึ้นมา 300% เพื่อนๆ year on year นะ 300% เวเนซุเอลา 158% อาร์เจนตินา 100% ซิมบับเว 100% นะคือแบบแพงขึ้นกระฉูดนะครับแล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของราคาบิตคอยน์นะครับเทียบกับเงินของทางฝั่งอาร์เจนตินาจะสังเกตว่ามันทะลุ all time high ไปแล้วในณขณะนี้เพื่อนๆถือว่าโหดมากๆนะครับนะบิตคอยน์ถ้าเป็นฝั่งประเทศที่มีปัญหาเนี่ยตอนนี้ทะลุ all time high นะครับแล้วก็เลบานอนก็คือ peak เป็นแบบนี้เลยคือ all time high ไม่รู้จะ all time high ยังไงแล้วนะครับถ้าเราดูราคาเพื่อนๆนึกสภาพราคามันพังขึ้นไปแบบเนี้ย จาก 34 ล้านเนี่ยกลายไปเป็น 300อ่ะเพื่อนๆ10 เท่าอ่ะ10 เท่าในระยะเวลาไม่กี่วันน่ะถือว่าโอ้โหมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับนะถือว่าถ้าเราดู 5 ปี ที่ผ่านมาเนี่ยเงินที่ทางเลบานอนขึ้นมา 3,000% ถ้าเทียบกับ Bitcoin นะก็ถือว่า Bitcoin เป็นหนึ่ง สิ่งที่เอาไว้ป้องกันหรือว่าประกันความเสี่ยงในเรื่องของ inflation หรือความไม่แน่นอนอะไรได้หรือไม่นะครับในประเทศที่ค่าเงินมีปัญหานะแต่ก็โอเคหลายๆประเทศก็คงจะไม่ได้สนใจสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะว่าการเงินแข็งแกร่งไงถูกต้องไหมพอการเงินแข็งแกร่งปุ๊บเขาก็ไม่ได้ต้องสนใจอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีบางประเทศอย่างเช่นอันเนี้ยเวเนซุเอลาถ้าเราดูราคาบิตคอยน์5ปี all time high เพื่อนๆขึ้นแบบ all time high peak เรื่อยๆเลยนะฮะถือว่าโหดมากๆเนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า ประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศใหญ่ๆ จะมีกรณีคล้ายๆแบบนี้หรือไม่แต่ผมคิดว่าก็คงยากเนาะไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะตอนแรกที่คุณบาลจิบอกว่าจะไปถึง1ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐคือมันจะต้องอารมณ์แบบนี้เพื่อนๆอารมณ์แบบดอลลาร์มีปัญหาต้อง peak ขึ้นมาแบบนี้แต่ก็โอเคไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมันน่าจะส่งผลกระทบ อย่างใหญ่หลวงเลยนั่นแหละนะครับกับทั่วโลกนะก็ถือว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับนะผมก็คงไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่าคืออยากให้มันค่อยๆขึ้นไปดีกว่านะครับอยากให้มันเป็นแบบนี้เลยถ้าเป็นแบบนี้เราอาจที่จะต้องไปหา ไม่รู้สิหาปืนหายาอะไรแบบนี้แล้วเรามั้งฮะอาจจะโกลาหลอยู่พอสมควรถ้ามันเป็นแบบนี้นะซึ่งไม่ช้าก็เร็วนะครับก็จะมีหลายๆคนเริ่มได้จะเล็งเห็นความสำคัญของ Bitcoin เพิ่มมากขึ้นนะหลังจากนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ address ที่ถือ Bitcoin 1 ล้าน ขออภัย1 Bitcoin เต็มๆเนี่ยหรือว่า address ที่มี1 full Bitcoin ขึ้นไปเนี่ยตอนนี้ทะลุ1ล้าน address เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆคนทั้งโลกมีอยู่ 8,000 ล้านนะตอนนี้มีอยู่1ล้าน address ที่มี Bitcoin เต็ม full Bitcoin แล้วในขณะนี้นะครับนะ Bitcoin มีทั้งหมด21ล้านนะเพื่อนๆคนทั้งโลกมีอยู่ 8,000 ล้านเศรษฐีมีอยู่ประมาณ50กว่าล้านนะ ในทั้งโลกนะครับนะก็ถือว่า Bitcoin ถ้าคนเล็งเห็นแบบนี้แล้วหรือว่ามหาเศรษฐีหรือว่าเศรษฐีต่างๆเนี่ยเล็งเห็น Bitcoin Bitcoin ก็จะมีไม่พออยู่แล้วก็ต้องรอดูมันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อราคานะครับนะแต่ก็โอเคตอนนี้มี1ล้าน address ละ1ล้าน address นี้มันไม่ใช่หมายความว่า1ล้านคนนะบางคนก็มีหลาย address ถูกต้องไหมฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้คนจะสนใจ Bitcoin มากไปกว่านี้หรือไม่แต่สำหรับส่วนตัวผมคิดว่าคนเก่าๆที่สนใจ Bitcoin แล้วก็ศึกษา Bitcoin อ่ะเขาก็ชอบ Bitcoin อยู่แล้วนั่นแหละนะครับแต่ก็โอเคคนใหม่ๆที่อาจจะเพิ่งเข้ามาศึกษาอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแต่โดยรวมภาพรวมหรือว่ายิ่งผ่านพ้นไปยิ่งผ่านพ้นไปแต่ละ cycle มันก็จะทำให้หลายๆคนเริ่มที่จะรู้จักเริ่มที่จะศึกษา Bitcoin เพิ่มมากขึ้นนั่นเองก็ต้องรอดูว่า bull run รอบนี้หรือเปล่านะฮะ bull run รอบนี้จะมี กลุ่มคนรุ่นใหม่เข้ามาศึกษา Bitcoin มากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้จะเราไปดูในเรื่องของชาร์ตจากทาง Stock Money Lizard กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าทำในเรื่องของตัว Channel ตัว Logarithmic Channel แบบนี้นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็มา test ตัว Trend Line ด้านล่างตรงนี้เนาะตัว Trend Line ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไป ตอนนี้ก็ตั้งทรงเตรียมที่จะไปต่อหรือไม่นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของตัว oscillator ด้านล่างนะหรือว่าตัว Chaikin Money Flow นะครับ ก็ถือว่าร่วงลงมาค่อนข้างเยอะในช่วงปลายปีที่แล้ว แล้วก็เด้งกลับขึ้นมา ต้องรอดูว่าไอ้ตรง 15,000เนี่ยมันเป็นหลุมจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นหลุมจริงหรือไม่นะครับ นอกจากเราจะผ่านหลุมมันมาได้เยอะแล้วได้เยอะแล้วอ่ะ ซึ่งถ้ามันผ่านหลุมมาเยอะ หรือว่ารู้เฮ้ยตรงนี้เป็นหลุมแน่เลย มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนั่นแหละนะครับ หรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อะไรมันชัดเจนเมื่อไหร่เนี่ย บางทีมันอาจที่จะไม่ใช่โอกาส แล้วนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่ารอบนี้ ครั้งนี้จะเป็นหลุมได้แล้วหรือไม่เพื่อนนะ ซึ่งก็ถ้ามันเป็นหลุมจริงก็หมายความว่าหลังจากนี้ก็เป็นไปได้ไหมว่ามันจะขึ้นไปเหมือนกับ 2 รอบ หรือว่า2 cycle ก่อนหน้านี้เวลาที่มาแตะเส้นด้านล่างแบบเนี้ยเส้น channel ด้านล่างแบบเนี้ยเด้งกลับขึ้นไป แตะ ด้านล่างแบบนี้เด้งกลับขึ้นไป ตอนนี้ก็แตะแล้วจะเด้งกลับขึ้นไปได้หรือไม่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ รวมถึงนะครับผมข้อมูลจากทาง Titan of Crypto นะครับ อันนี้เป็นอุทาหรณ์นิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่า ชาร์ตบิตคอยจำเอาไว้เสมอเลยว่ามันมักที่จะจ้องจะเล่นงานเราเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราดูเนาะบิตคอยทำ bear flag คือเป็น bearish pattern นะ แล้วมันหลุดด้วยนะ หลุดแล้วก็ขึ้นมา retest คือปกติต้อง short อะตรงเนี้ยคือปกติต้อง short ถูกต้องไหมเออมันขึ้นมาแบบโอ้โห หลุดลงมาปุ๊บเด้ง retest ไม่ผ่าน แล้วก็ย่อลงต่อเกิด bearish engulfing พุ่งสวนหน้าแหกเลยนะฮะ ก็ถือว่าอะไรที่เรามั่นใจบางทีมันอาจที่จะไม่ใช่ก็เป็นไปได้ อย่าไปมั่นใจอะไรกับมันมากมายนักนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าโลกคริปโตมันโหดนะฮะ มันจ้องจะเล่นงานเรายังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะฮะ อันนี้คือรอบในช่วง เดือนที่ผ่านมาเนาะช่วงเดือนปลายเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ มันมักจะเล่นงานเรา แบบนี้นั่นเอง อันนี้ก็ ย้ำเตือนแล้วก็แจ้งเตือนกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ง่ายนะครับ มันไม่ง่ายยังไงก็หาแนวทางหรือว่าหา setup ต่างๆ ที่เป็นของเรา แล้วก็ stick to the plan หรือว่าอยู่กับแผนของเรา เพราะว่าแผนที่เราทำการ backtest แล้วมัน work เนี่ย ยังไงโอเค ครั้งนี้อาจจะโดนบ้างแต่ครั้งหน้าอาจจะได้บ้าง สรุปแล้วมันก็ทำให้เราได้กำไรอารมณ์เหมือนแบบผมเปิดร้านอาหารเนาะบางวันขายดี บางวันขายไม่ดีแต่โดยรวมทั้งเดือนแล้วต้องได้เงินหรือว่าโดยรวมทั้งปีแล้วเฮ้ยมีบางเดือนที่แบบ peak มากเลยวันหยุดเยอะ วันเทศกาลเยอะอะไรแบบนี้บางเดือนที่ยิ้มได้เลยถูกต้องไหมแต่บางเดือนก็อาจจะซบเซาหน่อย แต่ก็โอเค โดยรวมทั้งปีต้องมีกำไร ผมคิดว่าการเทรดถ้าเรามองให้มันเป็นธุรกิจก็ควรที่จะเป็นแบบนั้น มันอาจจะมีบ้างอาจจะมีโดนบ้างได้บ้าง แต่โดยรวมมันต้องอยู่ได้ นั่นแหละนะครับถ้าเรามองว่าการเทรดคือการทำธุรกิจซื้อขายเหรียญนะอารมณ์เหมือนร้านค้าขายของชำอะเราหาเหรียญมาขายถูกต้องไหมเราต้องไปหาราคาถูกๆถูกต้องไหมฮะถ้าเราไปหาเหรียญแพงบางทีก็ขายยากอะไรแบบนั้นก็หาจังหวะเอาไว้ให้ดีๆละกันนะครับถ้าใครสนใจในเรื่องของสูตรเทรดต่างๆก็ลองดูลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ละกันเนาะสำหรับ EBOOK หนังสือสูตรต่างๆนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางพี่ใหญ่ Michael Saylor ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับ Ordinal นะครับหรือว่าหลายคนที่ไม่ค่อยชื่นชอบนะว่าเฮ้ย Ordinal หรือว่า shitcoin หรือว่า NFT รูปลิงบน Bitcoin เนี่ยมันจะ work หรือเปล่านะครับหรือเขาก็กังวลเนาะแต่คุณ Michael Saylor เขามองว่าอันนี้เป็น ต้นตอละกันหรือว่าเป็นจุดที่จะทำให้มีการ adoption ที่เพิ่มมากขึ้นคือเขามองเป็นในแง่บวกหรือว่า bullish นั่นแหละกับการใช้งานหรือว่าการที่ทำ Ordinal หรือว่าการที่มี shitcoin บน Bitcoin คุณ Michael Saylor บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ cool นะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่โอเคอ่ะไม่ได้ว่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเขาก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละนะครับนะซึ่งก็ถือว่า เขามองแบบนี้นะสำหรับรายใหญ่ที่สุดที่ถือ Bitcoin กว่า 140,000 Bitcoin มองว่าเป็นเรื่อง bullish กับ Bitcoin สำหรับตัว Ordinal นะผมก็คิดว่าก็คงดีนั่นแหละนะครับนะแต่สำหรับส่วนตัวผมมองว่ามันโอเคแหละเนาะเพราะว่ามันเสรีอ่ะใครจะทำอะไรก็ทำนะครับซึ่งจะห้ามก็คงลำบากนะครับนะก็ปล่อยให้ทำไปถ้า Bitcoin มันจะพังเพราะว่ารูปลิง ก็ต้องปล่อยมันนะครับเพื่อนๆถ้ามันจะพังเพราะเรื่องแค่นี้ถูกต้องไหมผมคิดว่ายังไงมันก็จะมีทางออกซึ่งตอนนี้ Bitcoin ก็มี layer 2อยู่แล้วนั่นแหละนะครับซึ่งมันก็จะเป็นการ adoption มีการใช้งานที่เยอะเพิ่มมากขึ้นรวมถึงคนขุดก็ happy คนก็แห่มาขุด network แข็งแกร่งขึ้นรวมถึงในเรื่องของLightning Network หรือว่า Layer 2 บน Bitcoin เนี่ยก็ มีอาการอยู่พอสมควรเพื่อนๆถ้าเราดูนะถ้าเราดูในเรื่องของตัวชาร์ต Lightning Network Change in Node เขานะครับหรือว่าจำนวน node ที่มันเพิ่มสูงขึ้นถ้าเราดูตอนนี้เพื่อนๆไอ้สีฟ้าขออภัยสีเขียวนี่คืออะไรฮะมัน peak หรือว่ามันพุ่ง to the moon ในเรื่องของ node บน Bitcoin peak ขึ้นมาแบบ คือ สูงสุดตั้งแต่มนุษย์เคยเกิดมาเลยเพื่อนๆนึกสภาพนะฮะถ้าเราดู <laughs> อันนี้คือย้อนกลับไปถึงตอนปี 2018 นะถ้าเราดูมัน peak ขนาดนี้ถือว่าตอนนี้ระยะ 2 โอ้โหคึกคักเลยนะครับบน Bitcoin ในขณะนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราดูคนก็คงจะแห่ไปใช้อยู่พอสมควรเนาะเพราะว่า ในเรื่องของตัวค่า fee นะถ้าเราดูอันนี้จากทาง Kraken นะคือ Kraken เนี่ยเขารองรับการฝากแล้วก็การถอนที่เป็น Lightning Network ด้วยนะครับนะซึ่งก็ถ้าใช้ตัว Lightning Network เนี่ยก็คือฟรีนะครับไม่เสียเงินนะครับหรือว่ามันถูกมากอ่ะเขาก็เลยให้ฟรีไปเลยนะครับนะก็อนาคตอาจที่จะมีการใช้ Lightning Network บน Bitcoin ที่เยอะเพิ่มมากขึ้นหรือว่าการที่มี shitcoin บน Bitcoin เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เลวร้ายแบบที่หลายๆคนคิดก็เป็นไปได้นะครับนะแต่ก็มีอยู่ บางกลุ่มเหมือนกันนะที่เขาก็อยากที่จะแบบ เรียกได้ว่าอะไร cancel ตัว Ordinal เนาะหรือว่าไม่ชอบ Ordinal นั่นแหละนะครับแต่ก็เป็นเรื่องปกตินะที่ยังไงก็คงที่จะมีความคิดเห็นอะไรที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกันไปสัก 100% อยู่แล้วนะครับก็ให้ community เป็นคนตัดสินแล้วกันเนาะหรือว่าให้ มีการโหวตหรือว่ามีการแสดงความคิดเห็นกันไปแล้วกัน Bitcoin จะไปทางไหนก็ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นโลก decentralized เนี่ยยังไงมันควรที่จะเสรีอยู่แล้วนั่นแหละนะครับนะก็อย่างที่เห็นเนาะมีshitcoin บน Bitcoin นะครับแล้วก็ถ้าเราให้ดูตัวโปรเจกต์อย่าง Audi เห็นมีคนไปซื้อนะครับปาเข้าไปแบบ 30 ล้านนะครับ30 ล้านนะตัว Audi นะครับก็ถือว่ายังได้รับความนิยมที่เยอะเพิ่มมากขึ้นอยู่ในขณะนี้สำหรับตัว shitcoin บน Bitcoin นะครับตอนนี้ Market Cap รวมๆก็ราวๆสัก 500 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับตัว BRC 20 โทเค็นนะครับผมนะอ่ะก็ต้องเราดูกันต่อไปว่าจะพัมมากกว่านี้หรือไม่นะผมคงจะตอบไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของ bull run หรือว่าความคึกคักอะไรกับ Bitcoin หรือไม่อารมณ์เหมือนแบบ DeFi Summer ที่คนแห่เข้ามาซื้อ shitcoin บน Ethereum เนาะตอนนี้จะเป็นคนแห่เข้ามาซื้อ shitcoin บน Bitcoin หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันแต่ผมคิดว่ามันจะส่งผลที่ดีต่อ Layer 2 อย่าง Lightning Network หรือว่า ตัว ภาพรวม ของ Bitcoin นั่นเองนะครับถ้าเราพูดถึง Bitcoin นะครับคงจะไม่พูดถึง Ethereum คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าก็ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากมีม ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างเปเป้นั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในเรื่องของตัว Stake Reward ตอนนี้ก็peak ขึ้นมาเพื่อนๆในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนนี้เนาะเดือนเมษนะครับ คนขุดนะครับเพื่อนๆหรือว่าคนที่ stake เอาไว้เนี่ยรับไปเหนาะๆเพื่อนๆ46ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าพันกว่าล้านบาทนั่นแหละนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับตอนนี้ค่าแก๊สก็แพงนะเมื่อวานนี้เพิ่ง swap ไปเองนะค่าแก๊สแพงในขณะนี้ทั้ง Bitcoin ทั้ง Ethereum เลยนะครับแต่คนที่ยิ้มก็คือนักขุดต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ามีการใช้งานเยอะเนี่ยการ burn ของ ETH ตอนนี้ก็ drop ลงไปเรื่อยๆเพื่อนๆถ้าเราดูในแต่ละปีนะนี่เป็นการคาดการณ์นะว่าจะอยู่ราวๆสัก 2.78% มันร่วงลงมาเรื่อยๆเลยนะ มันร่วงต่ำลงมาเรื่อยๆเลยในขณะนี้นะครับก็ถือว่าในแต่ละปีsupply ของ Ethereum จะลดลงไป 2.7% ก็ถือว่ายิ้มได้นะครับสำหรับแฟนๆ ETH นะสำหรับคนที่มองว่าการเกิด deflation เนี่ยจะส่งผลหรือว่าจะส่งหรือว่าจะทำให้ ETH มันขาดแคลนนั่นแหละนะครับนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าราคา ETH จะเป็นยังไงนะครับแต่ผมคิดว่าเหรียญมีมต่างๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับ Bitcoin แล้วก็กับ Ethereum นะครับก็ต้องรอจับตาเนาะว่าเหรียญมีม โดยเฉพาะเหรียญมีมใหม่อย่าง BRC 20 เนี่ยจะมีความคึกคักกัน ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งหลายๆ exchange ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ list เหรียญมีมต่างๆเหล่านี้กันเอาไว้แล้วด้วยก็ถ้าใครมี exchange ที่รองรับอยู่ก็จะได้ประโยชน์กันไปนั่นแหละนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบก็ยังไงขอคนละ1ไลค์ กดติดตามกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเอาไปเจอกันในคลิปต่อไปหรือว่าจะดูไลฟ์ก่อนหน้านี้กันก็ได้นะกดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ